สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้นิวกอ fishing ได้พานานะมาตกปลาหมายธรรมชาติแถมเช่นเคยครับ วันนี้มาตกที่ห้วยฮักเป็นครั้งที่สามนะครับผม ก็ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆนะครับผม <laughs> ผมว่าวันนี้จะมีตั๋วให้นาได้ดูครับผมก็วันนี้ อ่าได้มี นานาสองท่านที่มาร่วมทริปด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็น้ำมดก็ได้กลับมาแล้วผมน้ำมดมานี่กันครับผม <laughs> น้ำมดนะผม
ครับสวัสดีครับผม
กว่าจะได้มาเจอกันนะครับผมกับน้ำมดนะครับผม ก็ นานมากครับผม น้ำมดฝาก
ครับผม โอ้
<laughs>
วันนี้วันนี้ไม่รู้ว่าจะมาป่ามก่อนครับผมวันนี้ นานแล้วครับไม่ได้ร่วมทริปกันมัวแต่ทำงานครับผม
ครับผมแล้วก็
งานยาว
แล้วก็เมียมท่านครับผมนนุครับผม เดี๋ยวนนุมาเนี่ยเดี๋ยวเรามี อ่าเกม สำหรับต้อนรับนนุนะครับ วันนี้นะครับผม
อ่า <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับ
นนุครับผมก็นนุเป็นทริปแรกที่มาร่วมทริปกับช่องนิลมังกร fishing นะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็วันนี้
ครับ ครับขอบคุณครับ
มีเกม หนึ่งอย่าง มาให้เล่นนะครับทั้งสามคนนะครับผม
ครับ น้ำมดเลยครับน้ำมดก่อนเลย น้ำมดก่อนเลยครับ
นี่ครับผม <laughs> วันนี้ มีเกมมาเล่นนะครับผมก็คือ ตัวเล็กตัวใหญ่นับหนึ่งคือเราจะเอา ยอด อ่าแต้มนะครับผม แต้มว่าใครได้เยอะนะครับผม ก็ถ้าใครได้น้อย โดนอันนี้วงตาสองข้างเลยครับผมใครได้น้อยสุด โอเคนะครับ
โอเคครับผม
ดีครับ
ใครได้น้อยสุดนะครับผม
มาแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยว นี่ก็มาถึงก็ประมาณสักเจ็ดโมงป่ายแล้วผมเดี๋ยวก่อนนนุจะนั่งฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายผมครับน้ำมดจะนั่งฝั่งขวาผมครับผมผมนั่งในกลางครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้นิลมังกรเหมือนเช่นเคยครับผมนนุนิลมังกรผมของเออนนุของ เหยื่อของนนุเองนะครับผม
ของ ครับ
แล้วก็น้ำมดเป็นเหยื่อนิลมังกรนะครับผม ก็เดี๋ยวเขาไปดูครับว่าวันนี้ใครจะโดนวงตานะครับผม <laughs> ก็ถ้าใครมามีใครได้ก็ก็คือ
โมคะ
ครับ
โมฆะนะครับผม
โมคะ
เออ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวคือน้ำมดกับนนุเปิดไป
ครับ
จัด เตรียมแล้วก็ลงอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับผมโอเคครับ
ครับ
บรรยากาศรอบๆนะผมวันนี้ผมนั่งตรงนี้นะผม
มาแล้วครับ
โอ้โห แตกแล้วนับหนึ่งแล้วนันุครับเอาละน้ำมด น้ำมด
แล้ว
<laughs> นี่ครับผม
โดนแล้ว
บรรยากาศรอบๆนะครับผม โอเคครับตอนนี้น้านุนำไปหนึ่งแล้วครับผม แต่ ตอนนี้ น้าบนนั่งอยู่ฝั่งปุ่นอยู่สองท่านนะครับผมดูติ๊กเกาบัตตันนะครับผมปลาสวายก็ขึ้นเยอะนะครับผม ตรงที่ผมนั่งนี่ก็สี่ห้านี่เหลือประมาณสักเม็ดหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ น้ำมดใจ ระยะ
สามหกครับ
สามหกนะครับผม
ไม่ตาย
ไม่ตายสามหกผมใจระยะสี่ห้านะผมกติกาผมมีนะครับจะยืดจะสั้น ได้หมดครับผม ส่วนนานุใจสองเจ็ดนะครับผม
ไม่ตาย
ไม่ตายเหมือนกันครับผมแต่ของผมเล่นเป็น กินดิฟครับสองขอ <laughs> หลบมากไปหน่อย บรรยากาศรอบๆครับผม นะครั้งที่สาม จะปามก่อนครับวันนี้ หรือว่าจะโดน <laughs> ยังอุบไปอยู่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่ม ตกปลากันเลยครับผม ตอนนี้อาการ เงียบครับ ตอกตอกแล้วก็หาย ก็ น้ำมันขึ้นด้วยครับผม ก็ ตอนนี้ผมน้ำมด กำลังผมมีแต้มครับผม <laughs> โอ้ หมดงามแต่นานุนี่ ได้ไปแล้วครับสามแต้ม หลอดวงตาแล้วครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นครับ ผมกับน้ำมดจะมีแต้มก่อน <laughs>
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว ว้ายแตกแล้วครับแตกแล้วครับ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ น่าจะรอดวงกลมปลาแล้วครับผม ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วผม ก็ได้มาแล้วครับแต้มหนึ่ง แต่น้ำมันลงมาแล้วน้ำมันไหลครับผมเหมือนแต่เจ้าแล้วครับ ทุ่นนิ่งแต่นี่เวลา โยนทุ่นลงไปแล้วมันไหล ไหลไปตามน้ำนะครับผม ผมว่าน้ำมันไหลบนหรือว่าทั้งลุ่มนะครับผม ก็ ปลา ผมมีอาการเท่าไรครับตอกแล้วก็หายไปเลยครับมันมัน มันกลิ่นแบบระแวงกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวมารอชมต่อไปครับว่าจะมีแต้มเพิ่มก่อน มารอลุ้นครับว่า ตอนปิดฉากแล้ว ใครจะได้วงตาครับ โอเคครับผม
เอา เอาแล้วไง ชิบหายแล้ว
หายแล้ว
นุหลอนแล้วนะนุ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณนวิทย์ครับผม เดี๋ยวผมฝากช่องนวิทย์ไว้ให้แปะให้นะผม นวิทย์ เปิดแบ่งขนมปังมาให้ครับ เต็มปากเลย อ่าน้ำมดตามมาติดๆแล้วครับ หนึ่งแต้มผมสองแต้ม นนุสามแต้มครับ
เดือนที่สองมันไปซื้อข้าวเออมีแรงหน่อย
เครียดเครียดละเริ่มเครียดละตามมาติดแล้ว
เนี่ยพี่
อย่าเครียดอย่าเครียด ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วผม เราลุ้นต่อไปครับว่าจะมีแต้มเพิ่มก่อน ตอนนี้ก็ไล่ๆกันมาแล้วผม แต่ฝั่งปุ้นก็ออก พิศกหรือว่าป่าบ้านะครับผมตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้รอดูของเขาว่าจะมีได้ปล่อยเซฟก่อนวันนี้ โอเคครับ
เต็มเต็มเลยตอนนี้ก็เต็มเต็มอยู่เอ้ยนี่แหละนี่แหละไม้นี่แหละ ตอนนี้สองข้างอยู่
ตอนนี้ สองโมง สิบห้าแล้วผม มันมีอาการแล้วผม ทุ่นมาขยับแล้วผม <laughs> ผมว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นนะผม หรือว่ามันเกี่ยวกับน้ำขึ้นหรือเปล่าครับผม ก็ เล่นทุกระยะครับสองเจ็ด สี่ห้าสามเก้าสามหก เงียบเหมือนกันหมดเลยผม ของน้านุของน้ามดก็เงียบครับ แต่เดี๋ยวนี้ คิดว่าน่าจะได้วงตาแล้วครับ ข้างหนึ่ง <laughs> แถมสี่สิบนาที รอดูครับว่าจะได้วงตาเรานี้ แต่ที่แน่ๆก็หนึ่งข้างแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแหมสัก กำครับผมว่า จะเป็นได้เนาะ โอเคครับ น้าทิวกับน้าวิทย์มาแอลหาครับผม แกนั่งจอมฝั่งคุณครับผมตะกี้เอาขนมปังครับผม <laughs> นี่นาวิทย์ครับผมเป็นได้พ่อนาวิทย์ครับ
ครับผม ก็ มีมีตั๋วครับแต่นานๆที
<laughs> นี่นาทิวครับผม
สวัสดีครับ
ที่นี่เงียบเลยครับที่นี่ครับ
เงียบเลยครับเหมือนกันครับผม
ครับผม
อ๋อมันเป็นแฮดนี่นะครับ
เงียบเกินว่ะ ไปซุ่มหลังบ้านดีกว่าเรา
ตอนนี้ก็สามโมงแล้วครับผม ที่แน่ๆน่าจะโดนวงตาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว ผลงานวันนี้ของนานุได้สามแต้มครับผมได้สองแต้มน้ำมดได้สองแต้ม ผลประกอบการวันนี้ก็ผมกับน้ำมดน่าจะได้โดนวงตาคนละข้างครับผม เลือกเอาครับจะเอาข้างซ้ายหรือข้างขวา <laughs>
แต่มันกันน็อกเปลี่ยนไม่เปิดเลย
ครับเดี๋ยว จะเก็บเบ็ดแล้วผม คงจะมากินละ
ไม่ไหวแล้วนั่งเงียบมาหลายชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับที่มันเงียบนะครับผม
เงียบเลยนะ
โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเตรียม การแปลงร่างเป็นหมีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมกันครับ นี่นะครับผม หมีแพนด้า เดี๋ยวเรา ใส่ก่อน
แท้เปล่า ฮะ ของแท้เปล่าของแท้ต้องไม่ดำ
โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ เก็บของเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วผม ประกอบการของนานุก็ได้อยู่
สามแต้ม
ได้อยู่สามแต้มครับ <laughs> เป็นผู้ชนะไปครับผม เป็นผู้ลงโทษนะครับผมนี่ ผม กับน้ำมด
คนละสอง
คนละสองตัวนะครับผม <laughs> เดี๋ยว ผมเตรียมไว้แต่กี้ละ ผมโผลไว้ละ เดี๋ยวให้นานุเป็นคนลงโทษครับ คนละข้างนะครับผม เห็นดำๆอย่างนี้นะครับผม คนละข้าง เอาครับจัดการเลยครับนานุเดี๋ยวผมเป็นคนไทยเถอะอ่า
ตาหลับตา
ข้างนี้ข้างนี้
อ่า
อืม
<laughs>
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
นี่หมีตัวแรกไปแล้วครับผม
โอ้
แหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวเราะหัวเราะ
เดี๋ยว
ฝากไว้ก่อนนะครับ ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนครับคลิปหน้าเดี๋ยวรู้เรื่อง เก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เดี๋ยว
อ่า
ของผมครับ
ไม่มา
เป็นคนตาเปิ้ลแต่ก็โดนครับผม
เออ
อย่า
ทีนี้เป็นทริปแรกที่ผมโดนวงตาครับ ครับผม
โอเคครับ เอาข้างไหนพี่เดียวเอาข้างไหน
ข้างซ้ายซ้ายซ้าย
<laughs> ซ้ายนะ ขอโทษครับ
อืมเอาเข้มๆเลยนะ โหยังดำไม่พอพี่
ฮะเอาอีกเหรอ
เติมอีกเติมอีก
เอาอีกเหรอ
เติมอีกเออ
จริงเหรอ
เอาเข้มๆเลย
คนคนโดนเขาขอ
แล้วคลิปหน้าเราก็ไม่มาเราลาป่วย <laughs> อ่า
โอเคครับ
โอเคครับ
คลิปหน้า เดี๋ยวเราต้องแก้แค้นใหม่ครับต้องต้องแก้แค้นน้อง
อ่า
นานูใหม่
เออ
หัวเราะ
เออ
โอเคครับผม เดี๋ยว ทริปหน้าจะไปตกปลาที่ไหน เดี๋ยวว่ากันกันครับผม ก็เดี๋ยว ผมน้ำมดนานุก็จะลาปิกไปก่อนครับผม เดี๋ยวปะกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นานุ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บายครับผม
แต่คนไม่วงตาในมือดำ
เดี๋ยว ประกันทริปหน้าครับ เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมครับผม วันนี้ ก็ ขนมปังมาช่วยชีวิตบัตตันครับผม โดนอยู่ดีครับผม โอเคครับผม อันนี้นะครับผมก็ ถึงบ้านก่อนใกล้ลบนะครับผม
จัดไปครับผม ได้ครับผม
ถ้าไปถ้าเกิดไปต่อที่ไหน อย่าเพิ่งลบนะครับ อย่าเพิ่งลบนะครับ แล้วก็ ถึงบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยลบ
โอ้โห
ต้องถ่ายรูปเพื่อดูก่อนว่าเออถึงบ้านแล้ว
ว่าแล้ว
ได้ครับได้ได้ได้
โอโอเคครับผมเดี๋ยวลากันแล้วผมสามคนผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อื
เรารอด
ม
โดนจนได
เรารอด้แล้ว
ใส่แบบยึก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 เอ้ย แมตช์ล้างแค้นแมตช์ล้างแค้นต้องมี